พี่เบิร์ดได้ประมูลเบอร์มาไหมพี่
ได้มาครับ
น้ำเงิน 200,000เลขอะไร
เอ้ย
ได้มากับไอเนอร์คนละเบอร์
1933
คิมเหรอ
แม่นนะน้องก็แม่น
คิมหรือพี่เกต
ไม่มีตังค์เลยแทงเองไม่ถูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห กูว่ากูเปลี่ยนลุคแล้วนะโอ้โหมาเฟียสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่พี่จะโทรถามเมื่อกี้นี้จะถามเรื่องบ้าน
ถามพี่ว่าไงพี่ชาย
พี่ก็กล่าวว่าแบบเดี๋ยวรอ ก็เห็นเขาประกาศว่าเขาอัพแล้วไงพี่ก็เลยไม่ได้อะไรก็เลยมันรอหลายวันแล้วก็โทรถามไงว่ามันเอง move อะไรยังไงแต่
move อะไรยังไงคือไงพี่
move ไปนี่ไง มันเพิ่มอะไรอ่ะพอปใช่ไหม
พอป10 อันผมไม่ได้กด up เลยพี่เกตผมถือเงินท้องอยู่เพราะว่าตอนแรกตอนที่จะกด up อ่ะมัน up ไม่ได้ใช่ไหมพี่ก็เลยไปบอกนายกแต่พอตอนนี้ก็วุ่นผมโฟกัสเลยเพิ่งไปเชียร์สปอร์ตมาพี่เสียงแหบเลยตอนกี้ตอนที่พี่โทรมา
อย่าเพิ่ง up เลยน้องอย่าเพิ่ง up เลย
เอ้าทำไมอะพี่ <laughs> ทำไมมีไรดำอ่ะพี่
อย่าเลยอย่า
ทำไมพี่เกต
แล้วเป็นไงบ้างชนะไหมสปอร์ต
เสมอ
เฮ้ยรถกูลบโอ้
เอ้า
ป่วยเอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่พี่
รถลบ
รถแพงซะด้วยนะพี่เนาะเมื่อกี้
ชนะไหม
เสมอลักกี้พี่เสมอครับเสมอ
อ่ะเสมอเหรอ
ใช่ใช่พี่
เสมอก็ยังไงต่อมัน
ก็ผมยังอยู่ที่5พี่ก็ไม่รู้ตกรอบแหล่ไม่ตกรอบแหล่พี่แต่ว่าก็ต้องลุ้นนะพี่ต้องบอกว่านัดสุดท้ายผมเจอ ไม่ค่อยแข็งมากพี่แต่ก็ไม่ได้อยากดูถูกเขานะพี่แต่หมายถึงว่าเจอถ้าเทียบจากอันดับแล้วพี่เขาอยู่ที่สุดท้ายพี่นึกออกไหมในสายผมอ่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าแต่ลักกี้แต่ขวานซิ่ง กับ SMD เจอก็สูสีอะพี่เจอลูกี้กับไลเกอร์ก็ยังแข็งอยู่พี่ เผื่อเจอลูกบ้าอะไรเงี้ยพี่ใช่ครับ
สู้ๆน้อง
โอเคครับพี่
พี่บอกอย่าเพิ่งอัพก็อย่าเพิ่งอัพเลยอัพไปมันก็เหมือนไม่ได้อัพเพราะเขายังไม่อัปเดตเนาะ
เอ้าโดนหลอกเหรอพี่
ยังไม่
ทำไมเสียงงอมอย่างนั้นไม่อันนี้พูดแบบไม่ได้โกหกแกล้งกันนะพี่ใช่ไหม
เอาจริงๆนะ
อยากตบหัว
คือกูรอ
อะไรวะ
เขาเห็นเขาโพสต์มาตั้งเป็นอาทิตย์แล้วกูก็มั่นใจแล้วแหละว่าน่าจะยังไม่เสร็จหรอกน่าจะวันสองวันอ่ะ
แต่ก็วัดใจ
วันนี้ก็ลองไม่มีอะไรทำก็ลองไป
กดปุ๊บเหมือนเดิมเป๊ะใช่ไหมพี่
ใช่
พี่เกตผม
มีใครรับแทงกันแตก
ถ้าพี่อยู่ข้างผมนะผมจะโอบมือขวาผมไปกอดคอพี่แล้วบอกว่าเข้าใจความรู้สึกพวกผมยังพี่
กันแต่10 อันอันละ8
เหมือนเป็นหนูทดลองอะพี่ไอ้เหี้ยไม่ว่าจะเวล2เวล3อะกดปุ๊บว่างเปล่า ลมตีหน้าเหมือนงัดตู้บ้านนะพี่
เหมือนตู้แล้วแบบไม่มีอะไรออกมานะ
เหมือนงัดตู้บ้านแล้วได้ปูน2 ถุงอะพี่จริงนะ แบบเหนื่อยแทบพี่นะกว่าจะตีรันฟันแทงพี่เนาะตีฟันแทงงัดร้านมาเสร็จปุ๊บ
อันนี้น้ำเงิน
ได้กว่าจะสุ่มออกอะไรนะ red key ไปตีเป็น part key ไปตีเป็น dark key อีก แล้วก็ไปงัดบ้านปุ๊บงัดตู้ลม
เอาแดงกันแต่10 อันมีใครรับ
แล้วเป็นไงบ้างพี่ช่วงนู้นที่นี่ที่นู่น
เลท80,000พอ
เหยียบนี่หน่อยพี่ พี่เกตผมหล่อไหมพี่ชายร่างนี้ผมหล่อไหมครับพี่
เทจะทำไมถึงไม่เปลี่ยนอ่ะ
ผมแฟนผมซื้อแฟชั่นให้พี่ก็เลยไปเปลี่ยนหน้า31พี่
เอาหมูกลับมาแล้วเหรอ
อ๋ออยู่ตลอดครับพี่แต่ไม่ได้ใส่ครับใช่
อ๋อ
ผมจะใส่เวลาจะขายหมูพี่เพราะว่าเวลาใส่แล้วคนในเมืองมันใส่เขาใส่ตามแล้วราคามันขึ้นพี่ เย้เท่ปะเหมือนผู้นำแฟชั่นเลยพี่เนาะ
ใช่
พูดโคตรแอคอะ
แล้วไหนอะมีตัวข้างนอกอะยังอยู่ปะ
อะ อยู่ตัวข้างนอกก็อยู่ครับพี่อยู่ครับอยู่
ที่เห็นแบบเอามาที่ไหล่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ครับพี่ใช่ครับพี่เกศ ติดตามทุกสถานการณ์เลยพี่เนาะ
เอาวันนั้นเข้าไปแซวอยู่
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างครับพี่ที่ดาวได้ข่าวหูรันจัดเลยได้ข่าวเขาซุกซุนเลยเลยพี่ กากีนาง feel like home
ใครซุกซน ไม่หรอก
แหม พี่เกศ
แหม เอาพี่ก็แค่ไปแบบ
ไปทักทายนิดหน่อยนะพี่เหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเฉย
ไปข้างล่างเป็นไงพี่สนุกไหมครับข้างล่าง
ๆก็มันนะมันมีอะไรเล่นเยอะนะ
ใช่ไหมมันด้วยความมันใหม่ด้วยพี่เนาะ
เออร้านพี่ไม่ได้งัดนะแต่ตีกันชิงบ้านอ่ะเข้าบ้านอ่ะ งัดบ้านแล้วตีกันอ่ะแบบ feel แบบตีมา25ก็25ชน18ก็18ชนอะไรเงี้ยสปริงที่นู่นตัวละ 7M อย่างเงี้ย
อ๋อของในบ้านมัน
เออใช่
มันแพงนะพี่เนาะใช่ไหม
ไฟแลนเดอร์ตัวละ 20M อย่างเงี้ย
โอ้โหเนี่ยปวดหัวเลย
ไอ airdrop CC เขาก็สนุกเนี่ยใช่ป่ะพี่เกต
ใช่ใช่ครับ airdrop ฟรีๆสนุก airdrop ฟรีๆมัน feel แบบขับรถไปเล่นกันอย่างเงี้ย feel แก๊งอ่ะ ขับรถไปเล่นกันไปจอดไปรออะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บก็โยกไปอีกลูกนึงได้
คืออ๋อมันเป็น airdrop ที่นู่นเหรอพี่
ใช่ใช่มันเป็น airdrop แบบ ตีเพื่อแย่งเหรียญเหรียญหนึ่งเพื่อที่จะเวลาจะไปตีใครอ่ะ มันไปยื่นได้ ใช้30เหรียญมั้งยื่นเพื่อจะตี ใช้เท่าไหร่นั่นแหละ
ก็คือถ้าเข้าใจพี่ก็คือถ้าเราไม่มีเหรียญนั้นเหมือนถ้าเราไม่ออกมาเล่นกิจกรรม
แล้วแต่
เราก็จะไม่สามารถตีใครในเมืองได้เลยถูกไหมพี่
ใช่แล้วถ้าเราไม่ออกมาเล่นนั้นอันนั้นเหรียญนั้นอ่ะมันก็สามารถเอาไปปัดได้ ถ้าโกยื่นพี่มาพี่ก็ต้องมีประมาณ10หรือ20เหรียญเพื่อที่จะปัด ปัดก็จะได้ protect เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
เฟี้ยวว่ะพี่
มันยื่นตีได้อ่ะคือแบบไม่พอใจอะไรก็ยื่นตีแต่ว่าเวลายื่นอ่ะมันจะได้สูงสุดได้แค่30ใบมั้งแค่30ใบ
อ๋อแต่ก็ถ้าแต่ตกลงใบกันเองได้ถูกพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เออมันได้มา30ใบนั่นแหละ
โอ้แต่25คนนะพี่เนาะมันก็
ใช่ใช่
น่าจะมีวันหนึ่งอะใบก็เหมือน50ใบที่เนี่ยพี่ฮะ feel นั้นอะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละยังไม่ตีเลยผมเพิ่งไปยังไม่ถึงอาทิตย์เลยรอแบบไอ้นี่ก่อน
ผมแอบดูของเต็มตัวหมดแล้วพี่
อืม
มีมีไม้มีปืน
เหมือนมีปืนแล้วด้วยเลยอ่ะพี่เกต
มีแค่กระบอกเดียวเองคนอื่นเขาควักปืนแล้วปืนบอกสองไปทำอะไรใครเขาได้
ของใครพี่ของใครพี่
ที่
ของพี่เหรอ
ใช่ใช่
เหมือนจะขึ้นแบบ
ยากตีหนึ่งอ่ะ
จะไปบวกห้าเลยอ่ะใช่ปะ
เออ
ใช่ป่ะพี่
ยากนะ
บวกหนึ่งพี่ตีกี่ทีพี่เกต
บวกหนึ่งตีไป30ที
แล้วบวกสองอะพี่
บวกสองก็ไม่เกิน5ที
แพงไหมพี่ถ้าเทียบกับที่เนี่ย แต่เงินที่นู่นมันเฟ้อกว่าปะ
มันหาง่ายอ่ะมันหาง่ายแล้วมันก็กล้าใช้เงินอ่ะ
สวย
เออ
มันหาจากอะไรกันพี่ที่นู่น
โอ้ฟาร์มรอบเมืองทำที่นู่นมันฟาร์ม auto หมดเลยมั้ง
อ๋อ
เออ
อืม มันดีอ่ะที่นู่นมัน ที่พี่ไปอ่ะไปอ่ะประมาณ3 วันอ่ะ4 วันอ่ะเทียตีกันสาม story อ่ะ
โอ้โห
แก๊งเทียเขาเหมือนเขาคุมอยู่ที่นู่นใส่สีขาวคุมอยู่
ว้าย ไม่เป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครนั่นคือไดมอนด์เฮดถูกไหมพี่
ไม่หรอก
แหม
เราก็ไปแบบไม่มีอะไร
เห็นมีโพสต์
แต่เดี๋ยวก็มีนะพี่
แบบได้ข่าวมีโพสต์ถามถามรูปอะถามกันด้วยใช่ไหมพี่แบบไอ G2N มึงอยู่ไหนวะอะไรอ่ะ
อุ๊ยอันนั้นคืออะไรอะพี่ชาย
เอออะไรคืออะไรอ่ะพี่
ไอ้โกมันเส้นตีน
โอ้โห
<laughs>
จีเอ็นเขา
เขาเรียกว่าเขาเรียก
จีเอ็นเขาอยู่เป็นไหมพี่เขาอยู่เป็นไหม
เขาเรียกว่าเอาหินโยนถามทางเฉย
อืมอยากรู้ว่าจะล่ำไหมพี่ถูกไหม
ๆใช่
แล้วสุดล่ำไหมพี่น้องน้องน้องหมึกเขามาคุยกับพี่บ้างไหมครับทักทายพี่บ้างไหม
ยังไม่เจอนะยังไม่เจอกันในเมืองเลย
โอ้โหยังไม่เจอหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงกันเหรอพี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็ยังไม่เจอเขาเลย
<coughs>
เดี๋ยวก็ลองไปดูดิลองไปเดินเล่นดู
โอ้ไม่เอาหรอกพี่ลองไปเดี๋ยวอยากเล่นพี่
โอ้ เออแล้วของโกเป็นไงโกก็แบบไม่ไอก็น่าจะโฟกัสอีสปอร์ตใช่ป่ะตอนนั้น
แค่นี้แค่นี้ ใช่ใช่พี่ใช่ครับช่วงนี้ก็
อืม
ให้พวกมันในเมืองก็เดี๋ยวพี่เห็นนะพี่พี่เกตผมก็มีตี้สองตี้นะไอ้ดอกบ้านนะพี่
อืม แต่ก็จริงแหละอันนี้พี่ถ้าพี่เป็นเราตั้งแต่แรกอ่ะ
สองตี้อืม
มันเหนื่อยอ่ะตอนแรกก็คิดว่าเหนื่อยมันก็ไปได้พอจริงๆพอหลายๆอย่างพอมันเหนื่อย
ใช่
มันอาจจะ
มัน มันก็
ท้ออะเนาะมันมีแบบเหนื่อยๆมาก
อ่ะพี่พอพี่เกตลองไปลองเล่นสองเมืองอะพี่รู้เลยว่ามันแบบว่าก็ตรงนั้นก็เดี๋ยวมีหน้าที่ต้องไปเดี๋ยวมันต้องรันบางทีแบบตรงนี้เราก็รู้สึกว่าปล่อยได้ก็ปล่อยดีว่าพี่เนาะ
อ่าใช่ใช่
บางทีมันเราอ่ะพี่อย่างที่พี่อ่ะพี่ครับพี่เอาเงินทองมาทำอะไรพี่ตอนเนี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
งะเออก็ลมตีหน้าพี่อะพี่ชายไอ้ดอกบ้านใหญ่ไม่มาก็ให้
อืม
ที่ผมก็ปล่อย
มันสำคัญแค่เวลสามเลยจริงๆที่มอง
ใช่ถูกต้องครับพี่ถูกต้องครับ
หลังจากสี่ห้าสี่ห้าอะไรเงี้ยไม่สำคัญเลยฮอประตูหลังบ้านอะไรคือแบบ มัน
เฉยๆเลยพี่เนาะ
เออพี่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้อ่ะอ่ะอันนี้ถ้าย้อนกลับไปนะถ้า
ครับพี่
ยากันตันกับยาวิ่งอ่ะอยู่เวลห้าเมื่อไหร่อ่ะนั่นแหละ
โอ้โห
ใช่
เออนั่นน่ะดิ
ถ้ากลับกันอ่ะคือมันไปแบบสุดท้ายอ่ะแล้วมันเป็นอย่างนั้นอ่ะพี่ว่าน่าจะมันกว่านะแต่มันไม่อยู่ช่วงเวลสามไงมันเลยทำให้แบบ
แต่ผมว่าแค่เวลสามก็ยากแล้วพี่
อืมแต่ถ้าเป็นอยู่เวลห้าจริงๆอ่ะพี่มองว่าแก๊งอ่ะหลายๆแก๊งอ่ะมันจะออกมาเล่น เพราะเหมือนพอเราเวลสามปั๊บแก๊งนั้นก็สู้ไม่ได้แก๊งนี้ก็สู้ไม่ได้มันก็ใช้ทรัพยากรเยอะมากขึ้นอะเนาะวิ่งตันอะไรเงี้ยเนาะใช่ปะล่ะ
ครับพี่ใช่ครับเข้าใจ
อืมอืมมันก็เลยเนี่ยมันก็เลยมีแค่เองกับพี่ ที่มาเล่นเพราะว่าเรามีโต๊ะคราฟไงคนอื่นต้องมาซื้อเราเพื่อที่จะเล่นแล้วยิ่งไม่ได้อ่ะมันก็ยิ่งจากหมด
มันขาดทุนสองต่อพี่เนาะใช่
แค่ห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็น 10%ของแก๊งอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อืม นั่นแหละแต่ก็เหมือนเดิมพี่ก็มานี่ทุกวันแบ่งเวลามันเวลาไม่ตรงกันไง
โอ้ก็ดีนะพี่แบบเออเวลาไม่ตรงกัน
มันสบายตรงเนี้ยแหละ เออแบบดีเลยแหละ
ก็ <coughs> ลั่นเลยดิพี่ชายใช่ไหมตรงนู้น
เออแบบมานี่เล่น airdrop เสร็จแล้วช่วงหลัง airdrop อ่ะของที่เนี่ยมันไม่มีอะไร พี่ก็ไปเล่น
จริง
airdrop ที่นู่นต่อ
อือหือ
เออพอจบ airdrop ที่นู่น ทำอะไรนู่นทำนี่เสร็จก็เดี๋ยวมา
วนกลับมานี่
นี่ใช่ แต่
เฟี้ยวว่ะ
เหนื่อยหน่อยอะแต่ก็สนุกไงมันมีอะไรทำเพิ่มขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวโกก็คอยดูเร็วๆนี้นั่น
ครับรอติดตามนะพูดจริงนะพี่ผมยิ่งกว่า
นะ
FC เลยเนี่ยพี่ผมดูพี่ทุกวันนะพี่เกตจริงนะเดี๋ยวเนี้ย
จริงครับ
พี่ไปต่างเมืองพี่ไปต่างเมืองผมเปิดดูเลยแหละพี่รอดูเลยอะเอาง่ายๆกินข้าวก็นั่งดูพี่อะเดี๋ยวเนี้ย
นะ ละ รอดูไอ้เกตมันโดนกระทืบใช่ปะ
ไม่อะไรเฮ้ย
เฮ้ยต้องดูมันกระทืบคนอื่นสิครับพี่
ใครพูดกันวะเฮ้ย
อ๋อ
ใครพูดอย่างนั้นวะไม่มีนะครับพี่โอ้โห
เออ ไม่มีนะครับอันนั้นอ่ะ
ไอ้แม่งโดนเธอะ
แต่บนเทที่ผมรู้จักไม่เคยโดนใครกระทืบพี่
ถูกครับ
ต่อให้โดนกระทืบมันจำแล้วมันเอาคืนแน่
เอาคืนดิเออเออ
ถูกไหมล่ะพี่ชาย
เนาะจริงปะ
จริง
ไม่ใช่หรอก
ถ้าไม่โดนกดถ้าไม่มันก็ไม่มีเสน่ห์ของ FiveM ถูกแล้วพี่
อืม
ถ้าเรายืนถ้า
แต่ถ้าใครไม่ทำอะไรเราจะทำอะไรเขาทำไม
ก็ถูกพี่ถูกปะล่ะแต่ถ้าใครที่มันแหลมใครที่มันแบบว่าซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็โยนหินถามทางหน่อย
เออ แต่ถ้ามันไม่ทำอะไรเราตอนเนี้ยแต่ถ้าเราอยู่แข่งขึ้นมาเมื่อไหร่มันสวย
อุ้ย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 
ถูกปะ กูว่า มันซวยจริงนะผมบอกให้นะพี่ มันไม่ได้ซวยธรรมดานะพี่เกตมันโคตรซวยเลยแหละ
ไม่หรอกพี่อะซุนอยู่เชื่อดิของนำเขาไอ้ตามเขาเยอะจริง
ไม่พี่เกตแต่ผมเข้าข้างพี่นะไอ้ว่าวมันชอบเรียกพี่ในรายการมันชอบถามหน้าพี่เว้ย
ๆเออเมื่อกี้พี่ก็ไปคุยกับมันมาเว้ยมันเรียกว่าไงบ้าง
เรียกว่าไงพี่ชาย
เออ
ฮะ
มันเรียกพี่อ่ะ
มันเรียกพี่นะหลายอย่างเลยพี่ให้ผมพูดไปพี่เกตที่มันบอกที่มันสั่งผมพูดด้วยพี่เกตไอ้ว่าว
อ่าไหน
สักหน่อยนะสักหน่อยนะ
อ่ะมันเรียกพี่ว่าสเก็ตแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์นะหนึ่งนะ
อ่า
นางฟ้าแลนกลางยมทูตผีร้ายปีศาจโอ้มันเยอะอะพี่
<laughs>
อืม อันนี้มันวอนเนาะเมื่อกี้ตอนประมูลอยู่พี่ก็ไปมันก็พูดเมื่อกี้นะแต่มันบอกว่ามันไม่ใส่ชุดแกงนะครับมันมีแบ็คเป็นแอดมิน
มัน ครับ
โอ้โห
โอ้โห
มันบอกอย่างเงี้ย
โอ้โหเฮียมันอย่างนี้มันก็แหลมแต่พี่ได้ยาวเลยพี่เนาะ
เออมันแหละมันแหละ
มันก็แหลมแต่ผมเหมือนกันมันแซะผมบอกโกลีคนดีคนเดิมอะไรมันบอกคนดีคนมันบอกไงพี่ว่าไงไอ้ว่าวอะ
มันบอกว่าโกแบบเออเมื่อก่อนแบบเออพี่โกทักกับครับครับว่าอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้โกเอ้ยเดี๋ยวก่อนคุยกับแก๊งก่อนอะไรเงี้ย
อ่ะ อ้าวพี่เกตผมว่าคนเรามีธุระแกงนะพี่เนาะเราไม่ได้ลืมน้อง
เออ
เออ
ก็ดีกว่าใครบางคนแล้วกันพี่ที่แบบว่าที่มีคนทักแล้วก็บอกแล้วก็จำไม่ได้เลยดีกว่าพี่เนาะเขาตั้งใจมาทักแล้วจำไม่ได้เลยพี่เนาะ
เมื่อวานเหมือนไอ้บอกมันจะแซวจังหวะไอ้ช็อตพี่เกตขึ้นหลังคาด้วยนะ
ใครวะ
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
โอ้โหเอามันเอาพี่พังอ่ะ
ที่มันบอกที่มันบอกว่าตอนซ้อมนี่หลายเทคจัดเลยนะครับสเก็ตแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ว่าเงี้ย
ใช่พี่เกต
มันคือเฮียอะไรดินแดนมหัศจรรย์มั่งเดี๋ยวนางฟ้าแลนกลางมั่งอะไรกูก็ไม่รู้นะว่า
นางฟ้าแลนกลางผมไม่รู้เว้ยพี่แต่ดินแดนมหัศจรรย์อ่ะพี่เข้าใจไหมว่าสเก็ตแลนด์แล้วมันพี่เข้าใจไหมคำว่าแลนด์อ่ะพี่
อ๋อ
มันแบบว่า
ต่อไป
ใช่มันแบบต่อแล้วแบบมันดูเข้าดีพี่นึกออกไหมแต่ไอ้นางฟ้าแลนกลางที่ผมไม่เข้าใจเหมือนแซะพี่ในเมืองนะ
พี่ว่ามันน่าจะพี่ว่ามันอ่ะมีปัญหากับพี่จริงๆนะไอ้ว่าว
ใช่ผมว่ามันตั้งใจไว้พี่
ทุกการประมูล
โอเคจบพี่วงการผมทุกอย่างอ้าวบ้านนอกคอกนาโอซี
คือง่ายๆเลยหนึ่งเลยหนึ่งไม่ว่าจะประมูลแต่ละประมูลอ่ะแรกๆนะเดี๋ยวรถสี่นะครับเดี๋ยวสเก็ตแลนด์ออกปล้นนะครับกับครอบครัวเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันพูดอย่างนั้นน่ะ
เอ้าแล้ว
แล้วแบบหนึ่งแล้วพออีกประมูลหนึ่งเอาครับเอาแล้วสเก็ตแลนด์อันนี้ใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับเขาน่าจะมีถ้าใครที่ไปทำงานดำต้องระวังตัวไว้นะครับเนี่ยมันทำให้พี่เสียหายจัดเลยนะ
เอาเรียบร้อยดิ
แต่
เหมือนกันเป็นการใส่ความนะอันเนี้ย
เดี๋ยวก่อน
ไม่พี่ไอดินแดนพระอาจารย์ผมยังเข้าใจได้นะพี่แบบอะไรแบบว่าแบบคำทรงคำสร้อยนักพากย์พี่เนาะแต่นางฟ้าแลนกลางกับสเก็ตแลนด์ไม่ได้เกี่ยวอะไรข้องอะไรกันพี่และแลนกลาง
แล้วหมอคนหมอเกตเด็ก
โอ้โหมีนะมี
มาใส่กูหมดเลย
มันเอาพี่สุดจริงว่าวอ่ะพี่
ต่อหน้าเป็นไงครับครับพี่เกต
ครับพี่เกตครับ
พี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่ผมไปก่อนแต่พอภาคอยู่นอกมาว่าครับผมเดี๋ยวมาเจออันนี้สเก็ตแลนด์นะครับหมอนะครับฉายาที่เขาเรียกกันนะครับ
โอ้โห
ชัดเลยอันนี้ชัดเลย
เอางั้นนะพี่คนดู 4-5 พันมันขายพี่พังหักหน้าพี่จัด
มันเอากูจัดมันเอากูยับเมื่อกี้ก็เอากู
โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้มันมาเลย
โอ้โห
แล้วบอกแล้วมันพอมันบอกพูดเสร็จบอกมีปัญหาข้องใจอะไรเดี๋ยวผมให้นายกทับได้ให้หมดเลยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวรอให้แม่งใส่สุด SMD เมื่อไหร่ก่อนเดี๋ยวเจอกู
ให้
มันใส่เกาะไอ้ถอดเสื้อที่มันใส่เกาะนั่นแหละ
ครับผม
ให้มันใส่ไอ้ตัวถอดเสื้อใส่เกาะนั่นแหละ
ไม่ได้ตัวธรรมดานะอันเนี้ย
โคตรสวย
เดี๋ยวมันเจอกูแล้วกัน
โอ้โห
อันอยู่กัน3 คนใช่ปะ
ใครพี่
ตอนเนี้ยก็ให้มันแบบ
อยู่3 คน
เห็นหมูป่ะเห็นหมูป่ะเห็นหมูป่ะเลี้ยงหมูให้อิ่มๆชมพูชมพู
อุ้ย
แล้วรอกินแล้วรอแลกกินไปทีเดียวพี่เนาะ
ใช่ใช่เห็นมาแบบรอแร่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนโตเต็มวัยอ่ะ
เดี๋ยวพอตีก็ไม่ต้องถามหรอกว่าโดนตีเพราะอะไรเพราะไอ้ว่าวเลย
โอ้โห โอ้มันไม่ชอบใจพี่เนาะทำไงได้พี่
เออไม่ชอบใจ
โอ้โห
เดี๋ยวหลังรีเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่เลยเดี๋ยวรอแบบไอ้นี่เลย
รอมันเอาไงรอมันใส่สูตรนะพี่เนาะ
เดี๋ยวรอ เออเรามาใส่สูทเมื่อไหร่เจอกู
โอ้โหซวย ซวยจริง
แล้วไม่ใช่เฟอร์ธรรมดาด้วยนะ
โอ้ เสียงกูหายควยเอ้ยโคตรซวย
เออ เออเชียร์ เชียร์เชียร์หนักไปหน่อย
ไอ้เหี้ยพี่เกียรติเมื่อกี้ผมตะโกนจนคอผมเหมือนมีเลือดอะพี่ข้างในอะ
เสียง เสียงแหบจัดเลยเหรอ
รออะไรอะพี่
มันโคตรมันอ่ะพี่
เออ
พี่เมื่อกี้ว่าจะดูน่าจะแต่งตัวอยู่เมื่อกี้แต่งตัวเป็นชั่วโมงเลยเลยอดดูเลยว่ะ
ฮะ แต่งตัวเหมือนไม่อยากแต่งตัวเหมือนไม่อยากดูเลยคืออะไร
ก็ดูลุกเขาดิ คนล็อกเกอร์อ่ะ
โอ้
ไม่แต่งตัวเออเนี่ยเห็นว่าแบบรอเผื่อมีแบบพวกแหลมแหลมมาจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
โหโอเค
นั่นแหละ
ดีนะ
เดี๋ยวพี่ขอไป ไปนู่นก่อนน้องไปเข้า
อ๋อได้ครับพี่เกตสู้ๆนะ
โอเคครับ
ไป
พี่ดาวเทา
พี่
งานบ้าน
พี่เกตพูดจริงนะถ้าจะตีกับไอ้หมึกหรือว่ามันมีเรื่องแหลมแหลมพี่สะกิดผมหน่อยนะพี่ข้างนอกก็ได้พี่ผมอยากไปดูพี่
ครับ ได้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 
เผื่อบางทีผมไม่ได้ติดตามตลอดเวลาพี่ผมอยากดูจริงพี่
ได้ได้ครับน้องชายโอเครอดูพี่โดนกระทืบเลยนะ
โอเคครับพี่ ไม่ผมรอดูพี่กระทืบไอ้หมึกครับเพราะว่าไอ้หมึกมันหนีนะมันหนีนะมือผมไปไงผมกระทืบมันทุกที่แล้วที่นี่ผมยังไม่ได้กระทืบเลยมันหนีผมพี่ว่าไง
โอ้โหเอ็งก็อยากกระทืบมันเหมือนกันเหรอเนี่ย
ครับผม
โอ้โห มันทำไมมันช่างไอ้โกกับไอ้นั่นมันก็อยากกระทืบนะไอ้โกไอ้ล็อกเนี่ยแล้ว มันทำอะไรไว้ขนาดนั้นวะ
ของมันรู้มือครับพี่แต่หมึกมันก็น้องมันก็น่ารักมันเป็นน้องชายผม
เฮ้ย มันก็น่ารักแต่แค่อยากกระทืบแบบอยากสอนสั่งสอนนะเนาะ
แค่อยากกระทืบอยากเล่นด้วยถูก
อื
อ่ะถ้าพูดเหมือนหมึกน้องรักพี่ที่ไหนก็ต้องแบบว่ามันก็ต้องแบบเล่นด้วยกันทุกที่ไปอะไรอย่างนี้น้องรักแต่ก็
ม
ขนาด
อยากกระทืบเฉย
ขนาดไอโกะมันโทรไปบอกให้อยู่ด้วยกันยังไม่อยู่เลยพี่ว่าไง
แล้วพี่เกตฟังผมนะพี่แล้วมันบอกผมว่ามันจะมาลาผม ไม่มีนะ
ดูดิ
โอ้โห
ไม่มีนะครับผมบอกก่อนนะไม่มีนะ
อาล็อตที่25ของไดเบิลเฮดโตรี
โอ้
โอ้โห
โห
มี
ถ้ามีคน
ปืนหนึ่งกระบอกคู่ใจ
ไม่มีไม่มีหรอกครับพี่เอาเงินไหนมาซื้อปืนครับพี่กาชาที่นี่ผมยังงอมแท็กอยู่เลยพี่เอ้ย
ทำไมมันรวยไม่ใช่เหรอไอ้ยมันรวยนะ
<laughs>
คนอื่นเขารวยกันพี่แต่ผมไม่เหมือนไม่ค่อยได้พี่ชาย
เข้าคุ้มนี่ใช่ปะ ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่
ไม่คุ้มเหรอ
ไม่คุ้มเท่าไหร่พี่
หรอทำไมคนอื่นว่าคุ้มหรือราคาของตอนนี้มันถูกเปล่า ใช่ปะมันต้องเก็บไว้ปะเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่พี่มันเอาไงนะ
เออ เนี่ยถามคนข้างๆเองอ่ะพ่อค้าไม่ใช่เหรอ
พี่ฟูบ
โม่ไม่ใช่พี่
อ๋อ ซื้อมาขายซื้อถูกขายแพงอะไรเงี้ย
โอ้
ไอ้คนดูเขาพิมพ์อะไรกัน DMH สโกแลนโกแลนโก
บ่ สโกแลนฮะ
โกแลนสโกทำไมต้องเป็นสโก
สโกโอ้
นั่น
สโก
โหพี่น้องสเก็ตพี่น้องส
มันสเก็ตป่ะ
ไอ้เหี้ยพี่น้องสเก็ตสโกมันไม่มีชื่อแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
เก็ตนี่ สโกแลนเออ
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสโก
โกรีแลนอะไรเงี้ยเหรอ
เออไว้ก่อนเลยถ้าเล่นอาวุธเท่ากับฮะบาร์กี้
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
โกเหมือนกูเลยนะเว้ยบางทีนะเว้ยเราเล่นปืนอ่ะเข้าใจไหมว่าปืนเรายิงเว้ยพอยิงปั๊บปั๊บปั๊บแต่พอเราเข้าไปตายฟรี
อืมใช่
แต่ จังหวะกูยิงคือกูก็ช่วยเพื่อนมันก็เหมือนช่วยถึงชีวิตนะเว้ยเออ
กูเบรกตั้งเยอะมันเออพี่ผมเบรกให้ตั้งเยอะแล้วจังหวะผมยิงสวยหน้าแดง
จริงเวลาเรายิงชุบเราก็ช่วยใช่ไหม
ใช่หน้าแดงลุกมาสวนไม่มีชมแต่พอเราจังหวะเปลี่ยนอาวุธปุ๊บผมวิ่งเข้าไปตรงกลางคลิกขวาตัวลำโดนตีหลัง
อ่ะ เออ
เออแตก
ตายฟรี
อ่ะ
งง
อ่ะแล้วเวลาถือปืนอ่ะเวลามันตายอ่ะ มันก็ตายง่ายอยู่แล้วคือถ้าใครล้วงอ่ะถ้ามันถึงอ่ะก็คือมันก็แค่อนิเมะอ่ะใช่ไหม
ครับพี่
เออมึงจะให้แบบปืนหลบซ้ายแล้วก็ไอ้นี่รอเหรอคือเชิงไว้อย่างมันไม่ใช่อาวุธถ้า
เออ
พี่เกต
มันถึงตัวเราจริงๆอ่ะมันก็ตายง่าย
ใจ ใจเย็นหน่อยพี่เหมือนความในใจเลยพี่เกตเหมือนโดนเหมือน
เชี่ยเอ้ยแม่ง
โดนหนักเลยพี่
สัตว์เอ้ยแม่งเดี๋ยวยิงเลยเดี๋ยวก่อน
เอ้ยเออโอ้โห
เอ้ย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 ยิงใครพี่อันนี้
โก
ใช่ไหมครับ
ที่ปืนบอกห้าแล้วนะเห็นปะ
อ๋ออย่าเห็นสีแดงเลยพี่
เอาเหรอ
อย่าพี่ดีไม่บักเนาะ
ไม่สีมันบั๊กไงสีมันบั๊ก
ถ้าบักผมน่าเชื่อแล้วพี่เมื่อกี้มันแดงเลยพี่ชาย
<laughs>
เอาเหรอโอเค
แม่ครับพี่
เฮ้ยแม่งตีจนท้อว่ะไม่ได้อะไรเลย
เย็นหน่อยพี่ไหวอยู่
พี่ตีทุกวันเลยนะวันละสี่วันละสามวันละห้าหยอดหยอดไปเผื่อดวงดีมั่งอะไรเงี้ย
ผมเก็บไว้ทีเดียวแล้วผมตีไม่ติดผมคงน่าจะเจอผมอะพี่นั่นอะ วาโลพับจีอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไปฝึกยิงนู่นดีกว่าใช่ปะ
ใช่ใช่พี่ผมว่ามันน่าไม่น่าปัญญาอ่อนตีแล้วพี่ผมจะตี60ทีมัน120 ล้านเลยนะพี่เกตเนาะมันคิดได้2 ล้านนะพี่
อืม
ใช่
แล้วพี่ดูออฟฟิศเนี่ยตอนนี้ดิโอ้โหเอาตรงนะพี่เกตขอหยาบหน่อยดิพี่ให้พ่อมันซื้ออะตอนเนี้ยพี่เลยละ6-7
ยังแพง
พันอะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เออ จริง
แม่งไม่สนใจแม่งไม่สงสารคนหาเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดำน้ำ
แม่งหาโคตรยากเลยเหี้ย
นี่อยากมันต้องดำน้ำปะวะ
มันต้องไปขุดหินในนี่พี่
อ๋อขุดดีกว่า
โอ้หลายอย่างอะพี่มันหลายอย่างจริงหลายอย่างไป
หินใหม่
copper ก็แพง
โอ้โห copper เลย 30,000ไอ้
โอ้รออะไรพี่
ไอ้เหี้ยให้พ่อให้แม่มันซื้อเถอะเนาะ
เหี้ย เออรออะไรอะพี่ไอ้เหี้ยแม่ง
เออกูไม่ตีก็ได้กูเชฟบวกสี่ก็ได้แค่ระยะเพิ่มกู
เออบวกสี่มัน จริงนะมันยิงได้แล้วเว้ย
วิ่งเข้าไปใกล้หน่อยหนึ่งก็พอแล้วระยะเท่ามึงละ
เออ
ยางกูก็ยิงแตกแล้วกูเอาเงินไปขายเอ้ย
เออแค่นั้นพอละ
เอ้ย
เออ
เอาเงินไปแบบต่อยอดทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะเออ
เออใช่ใช่เนาะ ขายแรกเป็นเงินแดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ได้เป็นเงินแดงใช่ครับพี่ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
เออเฮีย
ใช่ครับใช่
rate แบบหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งอะไรเงี้ยเงินตรงเงินแดงโพสต์ขายดีกว่าเนาะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ ใช่ครับพี่ rate 1 ต่อ 5อะไรอย่างเงี้ยพี่เนาะ
อืมโอเค ไปแล้วเดี๋ยวซวยหมดเนาะไปดีกว่าเจอกันเนาะ
โอเคพี่ครับไว้ก่อนนะพี่เกตเนาะเพิ่งโดนมาเลยพี่เนาะพี่ชาย
ครับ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  เออเออเนาะ
โอเคครับพี่ see you ครับพี่เกตบ๊ายบายครับ
โอเคครับ